โอเคครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำงานใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟนะ เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเอง เป็นงานเก็บแตงโมแล้วก็มะเขือเทศไป มันก็อยู่ใกล้ๆ คือผมลองไปทำดูนั่นแหละ มันก็ราคาก็พอได้นะ ตัดไปตอนไปถึงแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาก็ถึงแล้วนะ อยู่ด้านขวาของผมนะ นี่ เก็บจักรยานก่อนนะ ปึ๊บ เก็บปุ๊บ แล้วก็ไปทำงานต่อได้เลย น่ารักมุ้งมิ้งมาก ทำงานยาวๆ ครับ โอเค พอเรา process เสร็จเนาะ ก็มาดูที่ได้ อันนี้ผมเอาน้อยๆ นะ เนี่ย 12 ขวดก็ 6 กิโลแล้ว โอ้ย ไปลองเอาไปขายต่อ 12 ขวดนะ ดูราคาตลาดก่อนนะ ก่อนที่จะขายนะ ตอนนี้อยู่ที่ 20 ก็พอที่จะขายได้ ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปด้วย เจอกันที่ตลาดกลางครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกลางแล้วนะ แล้วก็ไปขายกันเลยนะ อ้าว ผู้หญิงคนที่เมื่อกี้นี่หว่า ใช่ปะวะ ไม่รู้ ไปลองไปขายดูว่า 12 ขวดเนี่ย จะได้ตังค์สักกี่บาท ในราคา 20 มาขายที่ลุงคนนี้เลยนะ 20 พิมพ์เลยว่า12 ขวด ตกลง ได้มา240 บาท ก็ถือว่าไม่คิดเลยนะ ก็พอได้ตังค์เยอะ ไป โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมอาจจะอยู่ในเซิร์ฟนี่แหละ อาจจะเป็นเซิร์ฟประจำเลยก็ได้นะ ก็ มาลองเล่นดูนะ เป็นเซิร์ฟ mod เนาะ แต่อันนี้ผมเอา mod บางอย่างออกไป โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ